ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะนี่ค่ะเขาเรียกว่าผ้าพันคอนะคะสบายค่ะพันคอค่ะรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นผ้าพันคอค่ะ ค่ะเป็น ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะชายคุยนะคะ ค่ะความยาวสองเมตรนะคะผ้าพันคอค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะเราจะไปเป็นของขวัญได้ค่ะค่ะเวลา ค่ะเวลาลูกไอ มีงานนะคะ ค่ะงานเกษียณค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมโอเคนะคะคุณแม่ก็พันประจำค่ะคุณแม่พันคอของคุณแม่ประจำนะคะฤดูร้อนก็ไม่เป็นไรค่ะเป็นของขวัญของฝากน้ำจิตน้ำใจค่ะค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะค่ะเป็นสามไอเป็นชายคุยค่ะ ค่ะชายผ้าชายคุยนะคะยกขีดห้าตะกอผ้าพันคอนะคะค่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ค่ะเป็น ค่ะหมายเลขยี่สิบสองนะคะ ค่ะคุณแม่ตอนนั้นเมื่อกี้นี่ป้ายมันหลุดคุณแม่ก็ไม่ได้ดูค่ะหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ค่ะสัญลักษณ์ของไอเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์คือช้างชัยชนะชูธงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะชายคุยค่ะเป็นผ้าชายคุยค่ะ ค่ะนี่ก็สีส้มค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะเป็นผ้าชายคุยหมุนคุยค่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าพันคอค่ะผ้าพันคอค่ะเป็นของขวัญของฝากนะคะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ ค่ะชายคุยค่ะเป็นผ้าชายคุยนะคะ ค่ะความยาวสองเมตรค่ะอยู่ที่ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้ยกขีดลายค่ะยกขีดลาย
ไม่รู้ก่อนยังเด็ก
ค่ะยกขีดลายลายพริกไทยค่ะ ค่ะท่านชอบรหัสไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ อันนี้ค่ะหมายเลขสิบเจ็ดนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ เป็นของขวัญของฝากเป็นผ้าพันคอค่ะ ค่ะความยาวสองเมตรค่ะ เป็นของขวัญของฝากค่ะ ค่ะในวันเกษียณก็สวยเลิศหรูนะคะ ค่ะคือน้ำใจที่เราให้ก็คือมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากค่ะ ค่ะผ้าพันคอเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ไม่รู้ก่อนยังไม่หอ
ค่ะนี่ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ เป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สีฟ้าค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าลายยกขีดลายลูกแก้วห้าตะกอค่ะ ค่ะท่านชอบรหัสไหนก็โทรบอกคุณแม่นะคะ อันนี้สีธรรมชาติค่ะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะ สีนี้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะอันนี้ย้อมจากคลั่งค่ะ ค่ะ ค่ะข้างผสมดอกอัญชันนะคะ ค่ะราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าพันคอค่ะ เป็นของขวัญของฝากค่ะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากนะคะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะสวยนะคะ ค่ะข้างกับกับดอกอัญชันนะคะ สวยมากเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ ความยาวสองเมตรนะคะอันนี้สีออกโทนสีส้มๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นช้างค่ะ เอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์คือช้างน้อยค่ะ ช้างน้อยช้างใหญ่นะคะ ค่ะช้างแสนรู้ค่ะ เป็นสัตว์ที่แสนรู้มากค่ะ ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์มีแต่ช้างนะคะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นผ้าพันคอของขวัญของฝากนะคะ กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราหรือจะเอาไปฝากญาติพี่น้องค่ะ เวลาท่านมีงานเกษียณนะคะ อันนี้ก็ม่วงชมพูค่ะ สวยค่ะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะหนึ่งค่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นชายคลุยนะคะ ชายผ้าชายคลุยผ้าพันคอชายคลุยค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ สวยค่ะ เนื้อผ้าละเอียดนะคะ อันนี้ก็ฟ้าค่ะ ฟ้าจะมีสองผืนนะคะ ชอบรหัสไหนก็โทรทักโทรบอกคุณแม่ค่ะ ค่ะชายครุยค่ะ ผ้าชายครุยค่ะ ค่ะเป็นผ้าชายคุยลายลูกแก้วค่ะ ค่ะผ้าชายคุยลายลูกแก้วนะคะ ค่ะเป็นลายค่ะนี่ก็เป็นลายนกยุงค่ะ ค่ะลายไก่หรือลายนกยุงค่ะเป็นนกยุงนะคะ
เออคือ คือว่าสามปีคือ
ค่ะออกโทนสีออกชมพูนุชนิดหนึ่งนะคะ
เป็น
ค่ะลายค่ะเป็น นกยุงตัวเตี้ยค่ะนกยุงดูแล้วค่ะเป็นนกยุงนะคะ
สองปีแล้วอยู่ใส่ มันสิบปี
ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะยกขิดนะคะเป็นผ้ายกขิดค่ะ ค่ะเป็นลายพริกไทยค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเอาไปฝากของขวัญของฝากราคาอยู่ที่ ค่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะลายนกยุงค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะค่ะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากค่ะ ค่ะเป็นผ้าพันคอค่ะ ค่ะไม่หาแต่อากาศหนาวอากาศเย็นนะคะเวลาเราขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะเราจะพกติดตัวเวลา อากาศโดนอากาศเย็นๆช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็ค่ะพันคอได้ค่ะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากนะคะ อันนี้ก็ม่วงชมพูค่ะออกโทนม่วงๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะเลิศหรูดูเด่นค่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
รสชาติดี
ค่ะท่านชอบรหัสไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งหรือแคปหน้าจอมาก็ได้ค่ะ
ก็บ่ได้ใจ
เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดค่ะตัวนี้ค่ะเม็ดมะยมนะคะ ค่ะผ้าห้าตะกอค่ะพวกนี้จะยกขีดค่ะห้าตะกอค่ะ
บ่ว่าเขา คือเลยมาใหม่เด้อ
ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ
อะไร
ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะอยู่ดีมีแฮงทุกท่านค่ะ
เออ